ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนคลับน้องเนสทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันบนเรือ
เรือ
เออเราอยู่กันบนเรือคุณผู้ชมเรากำลังไปไหนนะ
เออ ตอนนี้เรากำลังจะไปสวนลำไย
อ่าเราไปสวนลำไย
เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรจังหวัดสมุทรสาครค่ะพี่ไม้
ใช่เอาเอาให้เห็นหน้าตัวเองด้วยเห็นหน้าตัวเองด้วย
เอ
เออเราอยู่ที่สมุทรสาครคุณผู้ชม
อ
เราไปสวนลำไยเราไม่นั่งรถวันนี้เรานั่งเรือกันไป
ใช่ ใช่ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเขางงเขางง
ชาวบ้านงง
นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
ให้ดูบรรยากาศ
นี่อันนี้ทีมงานของเรานะคะ เรามาถ่ายรายการเที่ยวนี้มีแต่เฮงนะคะ บรรยากาศดีมากเลย จะบอกว่าซิ่ง มีคนทักทาย
อ่าหน้าเต็มหน้าเต็ม
เออ
บอกว่าหน้าเต็ม
เพราะเรามาถ่ายรายการ
ถอยก่อน เรามาถ่ายรายการนี่แล้วสร้อยที่เห็นนะสร้อยเห็นนี่ไม่ใช่สร้อยแบบว่าแฟชั่นปกตินะนี่เป็น สร้อยอะไรนะสร้อยของ
ตะกรุด
เป็นตะกรุดของหลวงพ่อมาลัย
ใช่ค่ะ
วัด หนองผักหนองหนองหนองย่า
บางป่าเนาะ บางย่าแพรก
บางย่าแพรกที่บอกว่าใส่แล้วแบบว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยฮะถึงแล้วเหรอถึงแล้วเหรอ
ใช่ ถูก ฮะถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเหรอคะ น้ำมันหมด
น้ำมันหมด อ๋อ
อุ้ยนี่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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
โห ชื่อสภาพหวานมาก
อ๋อ
นี่เรากำลังจะลอดใต้ตอนนี้มีคนเข้าดูร้อยสี่สิบเก้า อ่าดูสภาพ โอ้โหสภาพของโอเค นี่นี่นี่เป็นหมู่บ้าน
เฮ้ย
ครั้งแรกอ่ะ สวัสดีน้องเนกับพี่ฝ้ายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเล่น Facebook มั่งแล้วอ่ะ
เล่นพี่ฝ้าย
เราไม่ไม่เราไม่เคยเล่น Facebook เราอยากทำแบบนี้ได้บ้าง แล้วมันต้องสมัครยังไง
พี่ฝ้ายถือให้ก่อนเดี๋ยวเล่นมัดผมก่อน
อ่ะ อ่ะ ตอนนี้เนสกำลังมัดผมนะคะ
ให้พี่ฝ้ายให้เห็นตัวเองไปก่อน
อุ้ยเห็นหน้าจริงแล้วตกใจค่ะ นี่คุณผู้ชมค่ะ จะบอกว่า สองข้างทางเนี้ยเป็นเป็นแบบว่า ชาวบ้านอยู่กันน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ซิ่งมาก
มีวิถีชีวิตสมัยก่อนแต่บอกเลยว่าเรือลำนี้เนี่ยขับได้แว้นมาก
ซิ่งมาก
ซิ่งมากเลยนะคะ
เราจะอ่ะถ้าใครเพิ่งเข้ามาตอนนี้เรากำลังจะไปสวนลำไย
โอ้ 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 คุณผู้ชม เรือขับเร็วมาก
ได้
แล้วเวลาเลี้ยวทีนึงนะตีโค้ง โอ้ยตีโค้งแบบ เสียวสันหลังมากเลยอ่ะ
โอ้ยเหมือนเล่นไวกิ้ง
แต่ตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นวิถีชุมชนที่น่าอยู่มากคุณผู้ชมเพราะว่ามีความเป็นธรรมชาติมากเลยอ่ะ
ใช่ เร็วมาก
เร็วเร็ว นะ
ตอนนี้ร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เรือขับเร็วยังกับสปีดโบ๊ท
ใช่
ขับเร็วมากเดี๋ยวเราจะไปชิมลำไยกันผู้ชม
ใช่ลูกใหญ่เท่า
นี่ไปเจอจริงเป็นแค่นี้ เขาบอกว่าเป็นลำไยนอกฤดู เราสองคนจะชิมกันว่ามันรสชาติเป็นยังไง
ใช่
นอกฤดูกับในฤดู ผมจะยุ่งอะไรเบอร์นั้น
ก็มันโดนลม
ลมมันแรงมาก
ใช่
นะคะเออนี่เดี๋ยววันหลังเขามี เฟซบุ๊ก อ่ะมาคุยกับเขาบ้างนะเขาไม่เคยเล่น
ได้เดี๋ยวจะรอฟัง
แต่ต้องไม่รู้ทำไงอ่ะ
เออ
โอ้โห โอ้ แล้วสมัครเฟซ
นี่มาออกรบเหรอ พี่ฝ้ายไม่มีเฟซเหรอ
ไม่มีเฟซ
ไปสมัครซะ
เออ สมัคร เฟซบุ๊ก ยังไงบอกด้วยนะคะ โอ้พี่ฝ้ายสวยมาก ใครๆก็พูดแบบนี้ละค่ะ
ต้องถ่อมตัวนิดนึงรู้ว่าสวย ไม่ดูตัวเองเลย
พี่ฝ้ายพูดเหมือนคนแก่
ก็แก่แล้วอะ
โอ้ คืออะไรพี่ฝ้ายพูดเหมือนคนแก่เคลียร์มานะคะ แก่เกิดที่ไหนกันเป็นพี่ไม่กี่ปีเองกี่ปีวะ
กี่ปี เนสยี่สิบสอง
โอ้
ฮะ
ก็ไหลอยู่ ไกลเหมือนกันนะนี่เรานั่งเรือมาเขาบอกว่าประมาณจากที่เราสตาร์ทมาเมื่อกี้ประมาณครึ่งชั่วโมง
โอ้
ครึ่งชั่วโมงถึงจะถึงสวนลำไย
แต่เนทว่า อาจจะย่อเวลาแล้วเพราะลุงซิ่ง
โอ้ยมันเอียง
ไปเลย ดูดิว่าแบบคลื่นน้ำ โอ้นี่หน้าผากเนี่ยเหรอ น้ำมะพร้าวอร่อยมาก
นี่เป็นครั้งแรกที่กินน้ำมะพร้าวใช่ไหม
ใช่นี่เป็นครั้งแรกที่กินน้ำมะพร้าว คืออะไร อะไรนะ
โอ้ยยังไม่ได้กินใบเตยใบเตยใช้
โอ้ โอ้ย ซิ่งมากอะลุง เอาต้นคูณต้นคูณเหมือนขอนแก่นเลย
ส่งให้ใคร
ส่งให้หมา อากาศดีเนาะ
อากาศดีมาก
ที่เนี่ยอากาศไม่ร้อนเหมือนกรุงเทพ
ตรงนี้มันเป็นแนวแบบว่า แนวธรรมชาติมากอ่ะ น่าอยู่นะ
ใช่
ถ้าวันหนึ่งนะคุณผู้ชม ถ้าวันหนึ่ นะเราอ่ะ ไม่มีงานในวงการบันเทิงนะกลับไปอยู่บ้านนอกดีกว่า
ถูกต้อง
กลับไปอยู่บ้านนอกดีสุด
พี่ฝ้ายเป็นคนโคราชเหมือนกับเนสเลย
เป็นคนโคราชเหมือนกันไม่น่าเชื่อ
ว่าสวยเหมือนกัน
สวยคือกันเลยเจ้า
<laughs>
แต่นี่มีมีมีเชื้อขอนแก่น
ใช่เป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่งนะคะ
ขอนแก่นโคราช
ขอนแก่นกับโคราชนี่โคราชล้วนๆเลยนะคะ
อ่า
เรือเอียงอีกแล้วอ่ะ
ใช่เขาบอกว่าแข่งเรือยาวหรือเปล่า ของแข่งเรือยาวเลยเขาบอก
ขับขับเร็วมากเมื่อกี้เขาบอกว่ามีความหน้าบาน
โอ้ยผมพังหมดแล้ว จ๋า
เพราะแต่นี้ข้ามมาลำบาก
โอ้แต่อยากข้าม
อยากข้ามไหม
แต่ได้ใส่กระโปรงอะเด็ก
แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้เขาจะได้เห็นหน้า
เออ
นี่ค่ะ ข้างหลังนั่นน่ะคือ
คน
สมาชิกคือคน คือสมาชิกในการอัดรายการเที่ยวนี้มีแต่เฮง นี่หน้าบานคักรักแท้
พี่ฝ้าย ถ้าพี่ฝ้ายหน้าบานเน็ตอะไร
นี่หน้าบานกว่านี้ตั้งเยอะค่ะชอบคิดว่าตัวเองหน้าบานหน้ามีอยู่แค่นี้
อย่าอย่าเดี๋ยวเขาจะเปรียบเทียบนะ
นี่ หน้าบานเรื่องของแท้
เฮ้ยดีสิ
เออเนี่ยนะ สร้อยคู่
ฮิปสเตอร์
ฮิปสเตอร์มาก
พี่ฝ้ายมันสวยแล้วเนี่ยเอาไปใส่ได้เลยเนี่ย
ใช่สวยเลยเนาะ
ใช่เอาไปใส่งานได้เลย
เออ
คนคิดว่าสร้อยจริงๆแต่จริงๆแล้วเป็น อุ้ยมีเรือมีเรือว้าว
โอ้
ว้าว ว้าว คนเล่นไวกิ้งเลย ปวดแขนไหม
โอ้ ปัดโท
โอ้ โอ้เราไม่ได้
เฮ้ยเหมือนเล่นไปกัน
โอ้ โอ้ดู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  มีความไวกิ้งว่ะ ถึงแล้วเหรอ ยังแค่หัวมุม
ยังยัง เป็นหัวมุมโค้ง
อ๋อมันตั้งสาม ตอนนี้สามร้อยสี่สิบสองคน ทุกคนสามารถไปดูไลฟ์ในเฟซของเที่ยวนี้มีแต่เฮงได้ใครยังไม่ follow ไป follow นะคะ
นี่เขามีมีคนบอกว่าอยากให้เว้าอีสานสองคน
ได้ค่ะตอนนี้เฮาสองคนกับมาสิบห้ามาเบิงอ่ะตอนนี้เฮาสองคนอยู่สมุทรสาครนะคะกำลังสิไปอ่าสวนลำไย
อ่า สวนลำ วันนี้
สิพาไปเบิง
เออจะพาไปซิมเบิงสวนลำไยกันนี่
แมนมันสิแสบปันไดลูกใหญ่ๆซ้ำนี่เลย
บ่ฮู้ลูกจะใหญ่หรือเม็ดจะใหญ่ก็ลองดูกันนะ
เออ
จะพาไปซิมเบิง
โอ้ยอีโมจิอันนี้เพื่อนเน็ต
ลำไยวันนี้ลำไยวันนี้มีซื้อพันว่าลำไยกะโหลก
ลำไยกะโหลกโอ้ย
หรืออุ้ยอุ้ย
อันนี้น่ารัก ดูดิเป็นถ้ำเป็นถ้ำถ้ำอะไรเหรอทางเข้าบ้าน
เข้าบ้านทางเข้าบ้านอุ้ยอุ้ยเฮ้ย เย้อะไรอะเย้ อะไรอะฮะ
หมาเหรอ
จระเข้ ไม่ไม่ เห็นหนังมันน่าจะเป็นตัวตัว อ๋อ
ตัว
ตัวเฮ่
ตัวเฮ่
คุณผู้ชม มันคือเนี่ยที่เราเห็นน่ะมันมีกระดูกเฮ่กระดูกเฮ่ลอยน้ำอยู่แล้วพอเลยมาสักพักหนึ่งก็มีหนังเฮ่
เอา
เหมือนเหมือนเหมือนเฮ่ที่ตายแล้วแล้วเปื่อยอ่ะ เนื้อเนื้อกับกระดูกมันก็เลยหลุดจากกันนะคะ
มีความเปื่อย
แต่ว่าเฮ่ตัวใหญ่มากเฮ่เหมือนจระเข้เลยอ่ะ
ใช่เมื่อกี้ว่าจระเข้น้อย
เออมันจระเข้น้อยไปอย่างไปอย่างคือชอบฟังว่าวอีสานน่ะนะชอบชอบฟังเน็ตว่าวอีสานนะ
แมน พี่ฝ้ายเขาบอกให้ร้องแตงโมคนละท่อนหนึ่งสองสามแตงโม แตงโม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 
แตงโมโลกโตแล้วอ่านมีแล้วก็อ่านถูกอกถูกใจอย่างเงี้ย
แตงโม แตงโมจะลามามาไอแตงโมจะลามามาไอสนใจว่าแน่ไม่ไหว
แตงโมจินตลามาไอ พี่เนสอ้วน
พี่ฝ้ายไม่ต้องอ่านรู้เลย
พี่เนสอ้วนขึ้นหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เออ
อยู่ในช่วงกินดีอยู่ดีเดี๋ยวก็จะ เดี๋ยวจะลดแล้ว
อ๋อพี่ฝ้ายมีเพจไหมไม่มีค่ะ ทำไม่เป็นน่ะโลเทค
ไปโหลดเลยง่ายๆโหลดเฟซบุ๊กแล้วก็สมัครสมัครบริษัทกันได้การใช้อีเมล
อ๋อ อ้าว แล้วถ้าเขามีเพจแล้วจะมีคนมาดูเขาได้ยังไง
ก็สามารถไลฟ์ได้
แล้วมันจะมีคนมาดูเหรอ
มีคนที่ติดตามเรา
พวกจะมีมากินคนก่อน
มีเดี๋ยวก็มี มาลาตีไงมาลาตี
เฮ้ นะ
มาลาตี
มาลาตี
เจ้าบ้านเจ้าเรียน
ชีวิตจริงอ่ะไม่เหมือนในละครหรอกนะคะ
ดีกว่า
ที่ ร้ายกว่าค่ะ
น่ากลัวมาก
โอ๊ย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 ระวังเด้อสูเออ
เออ
เอาเอา
อะไรอ่ะ
เห็นไหมคะ สนุกดีเนาะไลฟ์
สนุกเห็นไหมแล้วก็จะไม่เหงา
คุยอะไรกันดีอ่ะ
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
ไปไกลมากเลยค่ะ ใส่ที่คอใส่ที่คอคือสร้อย สร้อย
เป็นตะกรุด
เป็นตะกรุดของหลวงพ่อมาลัย
ที่วัดบางย่าแพรกจังหวัดสมุทรสาคร
อ่า สมัครให้ไหมสมัครสมัครให้ได้เหรอ
เขาก็จะรู้รหัสอ่ะ
ก็งั้นเดี๋ยวสมัครเอง
เดี๋ยวเขามาอัพ status ให้
ใกล้ถึงหรือยัง
น่าจะยังไม่ถึง
เป็นสิว
ใส่กระโปรงเย็นเย็น ว้าย
ก่อนก่อนจะไปดูลำไยดูหอยเนสก่อน
ว้าย น่ากลัว นี่ไม่ได้อยู่ทะเลบางแสนนะ
นาง นางใส่กระโปรงแต่นางลืมใส่กางเกงใน รู้ได้ไงอ่ะผู้ผู้ทีวีอยู่นี่น่ะ
เดี๋ยวเขาก็เชื่อหรอก
เออ
โอ้ยบ้านหลังนี้น่าอยู่มากพี่ฝ้าย
อยู่ปะล่ะ
เฮ้ยมันเป็นร้านขายของสมัยก่อนเลย
นี่ เนสบอกว่าบ้านหลังเมื่อกี้น่าอยู่มากแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าจะให้อยู่กล้าอยู่ไหม
คิดดูก่อน
งามแล้วลูกสาวใครก็ไม่รู้
โอ้จะงามกันแหละ
เป็นสิวอ่ะ
ไหนอย่าไปจับไม่ต้องไปจับ อุ้ยลุงมีซิกแพคด้วย
ลุงลุงลุง
ลุงเลี้ยงหลาน เฮ้ยนี่เราเหมือนเดินทางไป ต่างจังหวัดเนาะ หมายถึงจากเนี้ยเดี๋ยวจะเหมือนจะไปต่างจังหวัดเลยอะเพราะมันอยู่กันพี่ฝ้ายปวดแขนไหม
ใช่ ใช่มันไกลมันไกล ไม่ปวด รู้แล้วว่าการที่มี Facebook แล้วเล่นไลฟ์ได้เนี่ยมันสนุกอีหลีโอ้โอ้โอ้เบียดแท้ เบียดเบียด
เบียดกัน
นี่นี่เจถ้าถ้าเขามี Facebook อะอย่าลืมมาคุยกับเขาบ้างนะเขาไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงอะ
ง่ายๆ
กระโปรง
connection เริ่ม weak แล้ว กระโปรงเปิดแป๊บแป๊บอ่ะ
กระโปรงเปิดแวบๆ พี่แค่แล้ว โอเค
ระวังจีมิโกะออกมาเซฮายชอบกดไลค์เลย
ฮ่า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 อ๋อแล้วกดไลค์ได้เหรอ
กำลังจะปะ กดไลค์ได้สามารถตอบได้ เออตอบไม่ได้ว่ะกดไลค์ได้
อ๋อ
กดไลค์ได้แสดงว่าเราอ่าน
อยากเห็นทำซิงเกิลด้วยกัน
มาหนึ่งสองสามแตงโม แตงโม แตงโมแตงโมแตงโม
มาลูกตะโตแล้วว่ามีลาบประทานอกใจ
แตงโมจะลามามาเอแตงโมจะลามาเอโอ้ไอว่าแดดตัววันนี้มาค่ะราคาไม่แพงวันนี้มาค่ะราคาไม่แพ
มาถึงอะไรมาไอ้ ราคาไม่แพง ราคาไม่แพ
ง
ง
ดูหมาเมินอะ
โอ้โหหมาเมิน
หมาเมินเลย
โอ๊ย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  เป็นการนั่งเรือที่แบบรู้สึกตื่นเต้นเหมือนนั่งไวกิ้งที่สวนสยามไอ้ที่ดรีมเวิลด์
ขับ ขับหวาดเสียวเวอร์
คือไม่รู้ว่าลุงแกมองเห็นทางได้ไงเพราะว่าหน้าเรือเนี่ยมันสูงบังลูกตามากเลยอะแล้วคือถ้าอีฉันเป็นคนขับเรืออีฉันคงชนไปหลายตอแล้วจริง
โอ้ใช่ทำไมลุงเขามองเห็นอ่ะ
ไม่รู้เห็นได้ไง
ลุงเขาเชี่ยวชาญแล้วเขาขับมาประมาณ สามสิบแปดปี
โอ้โอ้ตายแล้วเป็นอย่างขึ้นมาเลี้ยวติดอันนี้แถว
ดูดิดูดิดูดิใกล้ๆเลยอ่ะ สงกรานต์เที่ยวไหนกันเอาผ่านมาแล้วนี่
สงกรานต์ สงกรานต์ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยอะอยู่
ได้กลับขอนแก่น
โอ้อยู่
นี่กลับโคราชนี่
บอเอ้ยกลับก่อนสงกรานต์แล้วนะอยู่ห้องหมดเลยรถติด ก็มักเล่นน้ำ
กลัวเรือน่ากลัวไหม น่ากลัว อยู่เพราะว่าแต่ก็สนุกสนุก
หรือว่านั่งเรือสปีดโบ๊ทไปเกาะล้านพัทยา
ใช่ ได้ยินเสียงเราไหมอ่ะ
ได้ยินเสียงชัดไหมอ่ะ ไปตาฮักเนาะไปตาฮักฮักเนาะ
ว้าย ว้ายกระโปรง
โอ๊ยกระโปรงกระโปรงตูด
ดูพี่พี่ข้างหลัง อำเภออะไรอ่ะ ไม่รู้อำเภออ่ะรู้แต่ว่าจังหวัดสมุทรสาคร
อำเภออย่างกระปะฮู้เนาะได้ยินเสียงเรือมันไม่กบ
โอเค ระวังน้ำกระเด็นเข้าปาก เออกินไปหลายหยดแล้วค่ะ
เออ
เห็นไหม
โอ้ได้ได้เดี๋ยวเขาจะรีบทำแล้วอ่ะแล้วมันต้องสมัครอะไรยังไงอู้ทำไมโง่อย่างนี้วะ
เออ ก็แค่โหลดแอปพลิเคชัน Facebook
ถึงแล้ว
ถึงแล้ ว
ลำไยลำไยลำไยหมาเห่าว่ะ
ลำไรเยี่ยวกระตอยวันไหว ได้รับประไทยถูกอกถูกใจ
โอ้โห
ลำไยที่สไลด์มาไหมโอ้โหนี่สวนลำไยหรือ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 สถานีตำรวจ
โอ้โห โอ้ย โอ้ยนี่นี่มีเจ้าถิ่นยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมพี่ฝ้ายถ้ามันกระโดดข้ามเรือมาทำไงอ่ะ
ไม่โดนหรอก
ถึงแล้ว
เอาไหนล่ะหมา ทักทายทักทาย
เออเขาสวัสดี
เอาล่ะ
เดี๋ยวดูสภาพหัวดิ ไม่โอเคเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยไปมัดใหม่กัน
อู้ตายแล้วกระเซาะกระเซิง โอ้โอ้
โอ้ไปดูไปดู
เฮ้ยนี่ลำไยนะนี่น่ะ นี่ลำไยนะนี่น่ะ
เฮ้ย พี่ฝ้ายเขาบอกว่าลำไยที่เนี่ยสามารถเด็ดกินจากต้นได้เลยนะจ๊ะ
ดิ
yes
นี่นี่เราถึงสวนลำไยกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปซิมเบิ่งเราจะไปซิมให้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 รู้ว่ามันหวานบ่
ใช่ค่ะ แมน
ลำไยกระโหลกเด้อ
เออไม่กระโหลก
เพราะแม่นกระโปกอาตมา
ว้าย
ตอนนี้กำลังทยอยลงเรือกัน
โอเค
ลงจากเรือ
เดี๋ยวเราลงเรือไปกินลำไยแล้วนะคะเดี๋ยวไปเข้าไปในเพจเที่ยวนี้มีแต่เฮงแล้วก็ไปกดไลค์เดี๋ยวโปรดิวเซอร์ของเราจะไลฟ์ให้ดูตอนที่เรา กินลำไย
อืม
ใช่ไหม
ใช่อ้ามาแล้วอุ้ยเป็นตาหักเนาะนี่กระดิกหาง
เข้ามารับเข้ามารับ
ฮัลโหล
เข้ามารับอ่า
ฮัลโหลลูก
เออใช่ จ๋า โอเค
เหรอ เนสค่อยๆมา
ได้ค่ะ
กระโปรงเจ้าน่ะ
โอเคไปแล้วนะ ไปแล้วบ๊ายบาย